สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยคือผมมีในอนิเมะมาแนะนำเว้ยคือแบบมาใหม่เลยเนี่ยเออมาสองตอนสามตอนแล้วนะครับ คืออนิเมะเรื่องนี้เป็นแนว romantic comedy ที่โคตรฟินหวานจนมดขึ้นนะครับผมนั่นก็คือเรื่องแผนสมรสไม่สมเลิฟนั่นเองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยสามารถดูได้ที่ Bilibili เลยนะครับผมคือเรื่องเนี่ยคือนางเอกอะเป็นสาวแกวที่น่ารักโคตรน่ารักนะครับ น่ารักกว่าอีกเรื่องนึงอ่ะเออไม่รู้อ่ะผมชอบอ่ะชอบมากกว่าอีกเรื่องนึงอ่ะ ซึ่งเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแนวที่แบบว่าเป็นจับคู่แต่งงานเว้ยคือในโรงเรียนนั้นอ่ะมันจะมีโปรเจกต์ที่จะทำให้นักเรียนแต่ละคนอ่ะ จับคู่กันมาเป็นคู่สามีภรรยาแบบว่าทดลองนะครับเออซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็แอบชอบเพื่อนสมัยเด็กเว้ยแต่ว่าคู่ของพระเอกเนี่ยไม่ใช่เพื่อนสมัยเด็กนั่นเองนะครับคือสาวแก้วของเรานั่นเองนะที่เป็นนางเอกเออ นางเอกในใจผมอะทำไมหรอก็นั่นแหละครับส่วนเพื่อนสมัยเด็กของพระเอกเนี่ยที่พระเอกแอบชอบก็ดันไปคู่กับหนุ่มหล่อของโรงเรียนนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับที่ Bilibili คือสำหรับผมนะเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่แนว เอ็น ที อาร์ เว้ยคือมันจะออกแบบว่าเป็นแนวที่แบบพระเอกไม่ได้คู่กับคนที่ชอบแต่ว่าเรายังมีสาวแก้วที่แบบ น่ารักมากเออแบบของโคตรดี นั่นแหละครับคือเป็นเรื่องที่มีฉากหวานๆเยอะมากนะครับเป็นแนว love comedy ที่ผมว่า มันฟินมากอะในซีซั่นเนี่ยผมไม่รู้นะว่าในซีซั่นนี้มี love comedy แนวไหนบ้างแต่ว่าเท่าที่ผมดูคือผมดูเรื่องนี้แล้วมันก็ตรึงใจผมสุดๆเลยทำให้ผมมาแนะนำเว้ยและอีกอย่างหนึ่งมังงะเรื่องนี้ก็มีลิขสิทธิ์ไทยนะครับฟินิกซ์นั่นเองแต่ว่าก็มีสี่เล่มไม่รู้ว่าเล่มห้าจะมาเมื่อไหร่นะครับผมก็ไม่ได้ตามด้วยแต่ผมเคยอ่านมังงะเรื่องนี้เมื่อสมัยก่อน พอมันเป็นอนิเมะก็ว่ามันคุ้นๆไงก็เลยลองมาดูนะครับปรากฏว่าแม่งก็แบบโอ้โหแบบ งานดีมากนะครับผมเรื่องภาพเรื่องอะไรเนื้อหาอะไรแบบแทบจะตรงๆกับต้นฉบับเลยนะครับไม่มีการตัดอะไรที่แบบว่าเลอะเทอะเอามาเต็มๆนะครับ งานภาพงานสีอะไรคือแบบสดใสมากนะครับก็สำหรับเรื่องนี้นะผมว่าถ้าใครอยากหาอนิเมะแนวโรแมนติกหวานๆฟินๆฉาก service ถามว่ามีไหมมันก็เป็นอารมณ์แบบว่าสาวแก้วอะที่แบบ skinship ใส่พระเอกอะครับเออก็ประมาณนั้นแหละนะ ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับคนที่กำลังมองหาอนิเมะแนวโรแมนติก comedy หวานๆฟินๆเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับในซีซั่นนี้ที่เป็นอนิเมะมาใหม่ที่น่าจับตามองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับไม่ได้ทำคลิปมานานมันก็จะแบบเขินๆไม่อ่ะเออเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็สิ้นเดือนเนี่ยผมก็ปลดทหารแล้วนะไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ทำแนวคลิปแนะนำไปก่อนละกันเพราะว่าช่วงนี้อนิเมะใหม่เยอะนะครับบางคนก็ไม่รู้จะดูเรื่องอะไรดีผมก็มาแนะนำแบบนี้ละกันนะครับ โอเคบ๊ายบายครับผม